สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่ะ เริ่มต้นมือดีนะคะมื้อนี้ เป็นวันบวงสรวงเปิดวงของ หมอลำ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ วงสองนั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะ กำลังเตรียมสถานที่ พี่ก้อยสวัสดีค่ะพี่ก้อย นางเอกมาแล้วค่ะ มาจะครบแล้วนะคะมากันเยอะแล้ว สวัสดีค่ะ
ว่าถึงสองชั่วโมง เดี๋ยวไปนี่เลยมาด้วยกัน ขาดอีกนิดเดียวไงฮะหกหมื่นกว่าแล้ว อยากได้แสนอยากเห็นช่องช่องอะไรนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หน้าใสใสนะคะ โต๊ะประธานมาแล้วแม่แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ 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 รู้สึกว่าจะหน้าใสขึ้นเยอะเลย ใช่ มารอบนี้แบบดูเด็กขึ้นเยอะ
ไม่ค่อยได้ออกแดด
แม่น หอนย้ำผักกับผักกันหนู
จัง พี่เสื้ออีหลีได้ดิ
ใครบ้าอาบน้ำลูก เอา สวัสดีค่ะ นางเอกพระเอกคุณนั่งที่งานก็มาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ลูกๆก็มา ลูกๆนิวเจนก็มาครบจะครบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สถานที่พร้อมแล้วนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ หนูก็นิวเจนใช่ไหมคะ อ่ะเอาว่าแม่นอ๋อค่ะขอโทษค่ะ
เขาแล้วก็เป็นนิวเจน
เดี๋ยวเข้าแล้วเหรอ
ต้องรุ่นนี้ค่ะ
รุ่นนี้อ๋ออันอันนี้รุ่นรุ่นเบบีเลยค่ะ โซเฟียเอานี่ใส่กล่องให้แม่หน่อย ป๊าดพ่อหลอดก็แน่นอนแต่ว่านั่งใส่เอาคักๆนี่
อืม
ขอขออนุญาตนะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้
เอ่อ
โซเฟีย
พ่อนี่นั่งจ้องเอาเลยนะคะ พ่อน่ะ
เขานั่งจ้องเอาเลยเพราะนานๆจะได้เจอคนสวยๆแบบนี้มันหาดูยากนะ
เออเออ <laughs> สวัสดีค่ะ เออ
คนแบบนี้หาดูยากครับ
นางเอกงามซะแล้วพ่อข่อยนั่งเบิ่งเอาคักๆนี่
สาวครับ
<laughs>
อันนี้ช่องก้อยชลินีนะครับฝากติดตามด้วยครับผม
คือเป็นหนึ่ง
เอาอะ
เมื่อเช้าอันนั้นมาฮอด กี่โมงนะโซเฟียเรามาถึงแปดโมงครึ่งมิด ข้าเจ้าบวงสรวงอยู่ไสพากันเว้ากันแม่กับลูก
บ่แม่นเมื่อวานเมื่อวานหนูถามแม่แม่บัวเนาะแม่บวงสรวงจักโมงนี่หนูสิได้เตรียมตัวเตรียมตัวซื้อ น่าสิบ่ายโมงนะ
แม่ก็ตกใจเอ้าคันบวงสรวงอยู่ไสคือบ่เห็นนั่นน่ะ มาถึงก็เลยไปนั่งเล่นกับน้าแป๋ว ได้กินข้าวง่ายพร้อม
ผมผมผมให้ผมตั้งฉายาให้แล้ว
<laughs>
ประธานหมาและกุ้งของเราฮะอันนี้ฮะบริวารเราเป็นไงบ้างครับตรงนี้ ใช่ครับเนี่ยฮะ เยอะคือเก่า
โอ้มาแล้ว
พระเอกไงกับมาติ มาแล้วมาแล้ว เอกพระเอกฮอตดีมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แดดกำลังออกพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ร้อนปานใดค่ะ อากาศกำลัง อากาศกำลังดีค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ มันมันคือหยังคะ สวัสดีค่ะ
เออคือใหม่นี่แหละครับแม่
เออเออโอ้ย เออถือถือมาหยังค่ะ
ถือยางมา นี่แหละครับ มันสิล่มแหมเทื่อล่ม
เออเออแล้วไป เพราะมันมีมันมีน้ำขังเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ มันมีน้ำขัง สวัสดีค่ะ
จักหน่อยเราก็สิเริ่มพิธีพอดี
จักหน่อยค่ะ จักหน่อย ใครอ่ะติสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องโซเฟียกับมาหมดเลย
มาค่ะ มา มาหดตะกอนหมู่พุ่น
ก่อนก่อนหมู่สุดยอดดีเลยครับ
แม่น มาหอดตะกอนหมู่ค่ะจนได้กินข้าวง่ายน้ำเพิ่นละไป <laughs> เออ
ยังอยู่ผมต้องหอด
ทีมงานเขากำลังกำลังเดินทางเข้ามานะคะ พระเอกนางเอกผู้นำทีมงานกลับมาแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้กับพระเอกนะคะ
สวงนะครับ
นี่ค่ะมื้อนี้บ่มีงานใส่
ว่าครับ
เป็นยังไงตื่นกี่โมง นอนสาย นอนนอนที่ไหนเมื่อคืนเนี่ยอยู่บ้านบ้านไหนน่ะ <laughs> ตื่นกี่โมงเมื่อคืน เมื่อเช้าตื่นกี่โมง หกโมงเช้าเออนี่เออฝรั่งน้อย เออ เดี๋ยวเปิดวงก็ให้เดินผ่านสามวิแล้วก็ให้ลง
เขาไม่ได้ซ้อมไงไม่มี step เขาเหมือนเขาไง
เออไม่มี step นะไม่มีใครอยากดูด้วย ขึ้นมาทำไม
เอากอดพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อย บอกให้กอดพ่อหน่อยเลยเลยคิดถึง
ยังไง นี่คิดจริงไปแล้วเนี่ย
โดน โดนแกล้งแล้ว
คิดจริงคิดจริงไปแล้วเนี่ย
ให้ให้ย่างผ่านกล้องสามวิ
โดนอะไรนะโอเคไหมย่างขึ้นไปสามวิ
ให้เดินผ่านกล้องสามวิ
แล้วก็ย่างไปสามวิแล้วก็เดินลงโอเคไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาแบบสับๆนะ
อ่าศิลปินท่านไหนนะครับ ที่จะเอา
อะไรนะ
หัวมอหรือ ของอะไรจะให้ปู่เจิมนะครับ เอามาที่ประรำพิธีไหว้นะครับ ใครที่ใส่รถมานะครับ ปู่จะเจิมให้วันนี้นะครับ เอาเอาออกมาจากรถแล้วมาไว้ที่นี่ได้เลยนะครับ
อ๋อไปให้เจออะไรนะลูก เอาหน้าผากไปให้เจอ เจอวิ่งตุ้งวิ่ง
โซเฟียไปเอามงมาเจิมสิลูกมง
อะไรนะ
มงกุฎอยู่ในรถไง มงกุฎอยู่ในรถ
เอามงกุฎ
แมนมาให้ปู่เจิมให้
ครับ เปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเอ่ออะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นอ่า อะไรที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะที่ยังไม่ได้เปิดก็จะได้เห็นวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็ยังไม่สุดหมายถึงว่ายังมีอะไรให้คุณได้ติดตามได้เรื่อยๆแต่ถ้าไม่มาวันที่สามสิบเอ็ดก็จะตามต่ออย่างอย่างยากลำบากและพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ดนี้เจอกันแน่นอนถ้ามาไม่ได้อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะครับซื้อบัตรกลุ่มปิดครับแสงสีเสียงอลังการแน่นอนแล้วก็ใช้คำว่าอะไรนะนอนดูเป็นเพลินสบายแน่นอนครับ
บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
ตอบด้วยครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
<laughs> ถามแล้วตอบด้วย
กลุ่มเป็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เตรียมนะแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูว่ามันราคาเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับคุณก็จะได้ดูเรียกว่าตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสอดแจ้งนะฮะแต่ก่อนสามทุ่มพวกเราก็ไลฟ์สดนู่นนี่นั่นให้ดูตลอดเวลานะฮะเรามาดูกันว่ากองคาราวานที่รวมพลังกันซ้อมมาทั้งหมดซ้อมมากี่เดือนแล้วครับเด็กๆ กี่เดือนสองเดือนนะฮะมาดูว่าสองเดือนเนี่ยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพวกเขาจะออกมาแบบไหนนะฮะแล้วก็ออร่าของแต่ละคนจะเป็นยังไงนี่ขนาดนั่งยังออร่าแล้วเห็นไหมเอออันนั้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อะไรครับ
เป็นบนเวทีนี่
เอาอ๋อเออค่ะค่ะ
เออมี
อ๋อมันเป็นวิวอีกมุมหนึ่งใช่ไหมคะ
เอ่อกลเม็ดมาบอกนะฮะ
อ่ะอ่ะ นี่นี่นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บอกแล้วลูกเราบลูกค่ะพี่น้องเราว่ามุมนี้ดีที่สุดเย็นสบายเนาะค่ะ
แม่น
โอเคค่ะอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยครับ เอ่ออลังการแน่นอนนะเพราะฉะนั้นอยากให้โบะกระแดดมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าแล้วก็คุณจะเห็นเอ่อการวางแสงสีเสียงอีกรูปแบบหนึ่งของเอ่อเวทีหมอลำนะฮะแล้วก็จากขนาดที่ใช้คำว่าขนาดกลางเนาะ และตั้งยังไงให้ดูเท่าขนาด
กางยังไงให้เต็มให้เต็มโดม <laughs> พี่น้องบ่ได้กางคืออั่น
พิสูจน์กันวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหานี้นะครับ อ่าครับผม
เฮียหน่อยเว้าเด้ค่ะ เวทีนี่บอกเลยว่า เต็ม speed เลย
ไปครับ
ไม่เล็ก เล็กๆไม่ ใหญ่ๆทำ <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีค่ะลูกๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอเคโอเค นั่งลงหน่อยลูกนั่งลงหน่อย มุมนี้มันสูงไปแม่แงนไม่ถึง เออหนู ยืนขึ้น ยืนขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแม่โฟกัสบ่ถึง <laughs> ป๊าดโถโถโถ คือแน่นอนแท้ คู่แฝด
แม่แบบไหนแม่
แฝดแฝดแฝดคนคนคนละคนละเขาเรียกอะไรนะ คนละระดับ <laughs> สุดยอดค่ะพี่น้องอ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาพบพ้อกับพระเอกอ่ะพระเอกใหม่ด้วยนี่ ไม่ไม่จนเก้าวันเถอะ <laughs> โอเคค่ะ พี่น้องอ่ะ สวัสดีพบพ้อกันอีกคลิปหน้านะคะพี่น้องมื้อนี้สิมีหลายคลิปแน่นอนเพราะว่า ช่องน้องโซเฟียบ่ค่อยได้อัปเดตเพราะว่าบ่ค่อยได้ออกงานเนาะอ่าและอีกอย่างหนึ่งช่วงเมื่อกี้คือน้องก็เคลียร์งานหนักบ่บ่คือเด็กมันกำลังเครียดอยู่กับกับบ่กับบ่สามารถที่อยาก อันไหนที่มันดีเราก็ไม่อยากจะลงไม่ดีเราก็ไม่อยากจะลงใช่ไหมล่ะเวลาน้องทำงานเวลาเครียดเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นเนาะ
อาจารย์เลยเอ่อ
ก็ให้เขาทำไปแบบสบายชิวๆชิวๆใช
โอ้ ฉันภัตตาหารเพลยังยัง่ไม่เที่ยงเลยฉันภัตตาหารเพล
ใช่ อืม แต่เป็นอย่างคือว่าไลฟ์สด เอฟ ซี เพิ่นก็สิถามว่าทำไมน้องไม่ไลฟ์สด
ฝรั่งน้อยมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยรู้ไหม
ไม่ไลฟ์สดที่บ้าน เครื่องเสียงพังค่ะลำโพงตายพี่น้อง
<laughs> ใช่มา
ลำโพงตาย
เออแล้วก่อนนะ
อยากฟังเสียงต้องช่วยกันสนับสนุนมาเด้อบาทนี่เออ
ใครเนาะ เอางี้ดีกว่าอยากฟังใครร้องเพลงเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
คลิปสองมาเบิ่งผู้ใดสิร้องเพลงพี่น้องมา
เช้าเช้าแบบนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่มีดนตรีเนาะ